สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยผักกันค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมแรกของวันนี้คุณครูประยูนนะคะ จะพานักเรียนทุกคนนะคะท่องคำคล้องจองผักสีเขียวนะคะเอาให้เด็กๆทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันค่ะนะคะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าทางประกอบนะคะ พร้อมค่ะคำคล้องจองผักสีเขียว เจ้าผักสีเขียว มีวิตามิน เด็กๆชอบกิน ชอบทานมากมาย แครอท ผักบุ้ง กวางตุ้ง หลากหลาย อร่อยมากมาย กินแล้ว แข็งแรง เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนกับคุณครูนะคะ จะท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าทางประกอบไปพร้อมกันนะคะ พร้อมค่ะคำคล้องจองผักสีเขียว เจ้าผักสีเขียว มีวิตามิน เด็กๆชอบกิน ชอบทานมากมาย แครอทผักบุ้ง กวางตุ้งหลากหลาย อร่อยมากมาย กินแล้วแข็งแรง เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ จากคำคล้องจองผักสีเขียวมีผักกี่ชนิดคะสามชนิดเก่งมากค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ อะไรบ้าง แครอท ผักบุ้ง กวางตุ้ง ใช่ไหมคะ แครอทมีสีอะไรคะ สีส้ม ผักบุ้งกับกวางตุ้งมีสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ ผักสีเขียวมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ มีผักกาด อะไรอีกคะ ตำลึง คะน้า ต้นหอมผักชีนะคะ ล้วนแต่มีใบสีเขียวนะคะ ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย และเป็นแหล่งของใยอาหาร ที่ช่วยให้ร่างกายกำจัดสิ่งหมักหมมในลำไส้ ทำให้ระบบการขับถ่ายเป็นปกตินะคะ ถ้านักเรียนอยากมีผิวพรรณที่ดี อยากมีระบบการขับถ่ายที่สะดวกนะคะ นักเรียนจะต้องรับประทานผักให้สม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูประยูนนะคะ ก็พร้อมที่จะพาเด็กๆที่มีร่างกายแข็งแรงนะคะ เข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะนะคะ เด็กๆนะคะนำหนังสือธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบสอง นะคะ หน้าที่ สิบสอง มีเลขหนึ่งกับเลขสอง อ่านว่า สิบสอง นะคะ เด็กๆดูไปพร้อมกันค่ะ ควรดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างไร สนทนาเกี่ยวกับภาพและระบายสีภาพการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ ให้อาหาร อาบน้ำ แกล้ง พาไปหาหมอ เล่นนะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ กับสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงในในหน้านี้ก็คือจะเป็นสุนัขนะคะ บ้านใครมีสุนัขบ้างเอ่ยนะคะ หลายบ้านก็มี บ้านฮิวโก้มีไหมนะนะคะ อ้าว ให้อาหารนะคะ เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ อาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงก็เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ แกล้งก็คือเด็กผู้ชายเอาเชือกไปมัดขวดแล้วก็ไปมัดหางสุนัขเป็นการแกล้ง อันนี้ไม่ใช่การดูแลสุนัขนะคะ เป็นการรังแกสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ภาพต่อไปพาไปหาหมอ เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ เล่นกับกับสุนัขก็เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ ค่ะ ระบายสีภาพการดูแลสัตว์เลี้ยง เด็กๆก็จะต้องระบายสีภาพอะไรบ้างเอ่ย เอาฮิวโก้บอกว่าให้อาหารนะคะ ไดเล่นบอกว่าอาบน้ำ เก่งมากเลยค่ะ ฮิวโก้บอกพาไปหาหมอ เจ้าขอเจ้าขาบอกว่าเล่นกับสัตว์เลี้ยงก็คือเล่นกับสุนัขนะคะ เราจะมีภาพที่เราต้องระบายสีกี่ภาพเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ้าว เด็กๆระบายสีภาพเลยค่ะ นะคะ คุณครูประยูนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ระบายสีภาพให้อาหารสัตว์เลี้ยง ให้อาหารสุนัข อาบน้ำให้สุนัข พาสุนัขไปหาหมอ แล้วก็เล่นกับสุนัขนะคะ เอาเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ นะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่สิบสาม มีเลขหนึ่งกับเลขสาม อ่านว่าสิบสามนะคะ กลางวันและกลางคืนนะคะ เขียนคำตามรอยประและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีในภาพด้านบน ภาพด้านบนก็มีจะภาพกลางวันกับภาพกลางคืนนะคะ เอาเด็กๆเขียนตามรอยประก่อนค่ะ เขียนคำว่า กลางวันนะคะ กลางวัน แล้วก็เขียนคำว่ากลางคืนค่ะ กลางคืนนะคะ เวลาเขียนก็สะกดคำไปด้วยก็ได้นะคะ คอควายสระอือนอหนู อ่านว่ากลางคืน เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ กลางวัน กลางคืน ตอนนี้เรามาสังเกตภาพกันนะคะ ในภาพก็จะมีภาพกลางวันก็จะเห็นมองเห็นพระอาทิตย์ มองเห็นต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะกลางวันสว่างนะคะ ก็จะมีสัตว์ คือผีเสื้อผึ้งนะคะ บินไปบินมานะคะ หาอาหารจากเกสรดอกไม้นะคะ กลางคืน กลางคืนก็จะออกมามืดหน่อยนะคะ ก็จะมีพระจันทร์มี ดาวนะคะ แล้วก็จะในบ้านก็น่าจะมีคนนอนหลับอยู่นะคะ แต่ว่าสัตว์ต่างๆก็ไม่หากินแล้วนะคะ ก็จะคือจะเงียบนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูภาพ วงกลมล้อมรอบภาพที่มีในด้านบน พระอาทิตย์มีกลางวันวงกลมเลยค่ะ ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ พระจันทร์มีกลางคืนนะคะ วงกลมเลยค่ะ เก้าอี้ เก้าอี้ อาจจะอยู่ในบ้านแต่มองไม่เห็นไม่มีนะคะ ไม่วงกลมนะคะ ผีเสื้อบินไปบินมาวงกลมเลยค่ะ หมวกกับแว่นตาใช้เวลากลางวันแต่ว่าในภาพไม่มีก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ดาวมีในเวลากลางคืนนะคะ สรุปแล้วพระอาทิตย์ก็จะมองเห็นในเวลากลางวัน พระจันทร์กับดาวก็จะมองเห็นในเวลากลางคืนนะคะ ผีเสื้อสัตว์ต่างๆก็จะออกหากินในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆวงกลมกี่ภาพคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ชุดกิจกรรมเตรียมความพร้อมฝึกเขียนฝึกอ่านพยัญชนะไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเขียนหน้าไหนนะ คุณครูบอกว่าเวลาจะเขียนก็ให้อ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านเองเลยนะคะ เวลาฝึกอ่านก็ให้ชี้พยัญชนะให้ถูกต้อง แล้วก็อ่านตัวพยัญชนะให้ถูกต้องนะคะ วันนี้กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชดา ตอปะตัก ทอฐาน ทอนางมโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา พอพึ่ง ฝอ ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ฟอสำเภา มอม้า อ่า วันนี้นะคะ เราจะเขียนหน้ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะ อ่า เด็กๆนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เขียน หัดเขียนชื่อตัวเองก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์อนุบาลปีที่สอง เขียนเลขหกไปเลยค่ะ อนุบาลสองทับหกนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะคะ ให้ผู้ปกครองพาเขียนนะคะ ยอยักษ์ก็เขียนยอยักษ์นะคะ เขียนตามรอยเส้นปะเลยค่ะ รอเรือก็เขียนรอเรือ ลอลิง ไต่ราวนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ไประบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ก็จะมีภาพยักษ์ ภาพลิง ภาพอะไรคะ ภาพเรือนะคะ มีเด็กพายเรืออยู่นะคะ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว เสร็จแล้วก็มาลากเส้นนะคะ จับคู่พยัญชนะกับภาพ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เวลาลากเส้นนะคะ เด็กๆไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากไปเลยค่ะ รอเรือพายไปค่ะ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราวนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะคอยดูนะคะ ว่าใครจะส่งงานก่อน น้ำขิง อุ้งอิง ชีต้า กิมเม โฟกัส เดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าใครจะส่งงานก่อนนะคะ เวลาเด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้ระบายด้วยความตั้งใจ แล้วก็ต่อเติมภาพก็ได้นะคะ อย่างคุณครูก็มีพระอาทิตย์ด้วยเห็นไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืม อย่าลืมส่งภาพให้ครูดูนะคะ คนเก่งทั้งหลาย ค่ะ การเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักนะคะ ผักมีประโยชน์อย่างไร ผักนะคะทำให้ระบบการขับถ่ายของร่างของร่างกายเราเป็นปกตินะคะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ ในเวลากลางวันสัญลักษณ์ของกลางวันจะเห็นอะไรคะบนท้องฟ้า เห็นพระอาทิตย์นะคะ แล้วในเวลากลางวันนะคะ เราก็สามารถที่จะประกอบการงานต่างๆได้นะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะไปทำงานนะคะ ถ้าเราจะเล่นฟุตบอลนะคะ หรือเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ เราก็ต้องเล่นในเวลากลางวันนะคะ ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ อะไรให้แสงสว่างในเวลากลางคืนคะ บนท้องฟ้าอะไรคะ พระจันทร์กับดวงดาวนะคะ ในเวลากลางคืนจะมีกิจกรรมที่ทุกคนต้องทำเหมือนกันทุกคนเลย คือกิจกรรมอะไรคะ เก่งมากค่ะ พักผ่อนนอนหลับนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะคะ ให้เด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลา เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้แข็งแรง ต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูประยูรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้การดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย